วันนี้นะผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมในเรียกว่าโปรเจกต์พิเศษละกันสำหรับน้ำตาลพราวนะครับผมก็เลยอยากเท้าความไปประมาณปีที่แล้วครับผมเนี่ยได้ไปเข้าร่วมแข่งขันในรายการทำอาหารรายการหนึ่งเราค้นพบว่าเรา enjoy กับการทำสิ่งนี้เรา enjoy กับการทำอาหารเรา enjoy กับการ develop เมนูใหม่ๆ ตอนครั้งแรกที่น้ำตาลพราวติดต่อมาผมแบบดีใจมากเลยนะผมรู้สึกว่ามัน in trend มันใหม่อะ packaging สวยเขาเรียกว่ากล้าแหกกฎเดิมๆที่มีแล้วกันเรารู้สึกว่าเราไปยังไงก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าเราตรงกับน้ำตาลพราวที่แบบเฮ้ยเราจะเป็นอะไรก็ได้ผมว่าทุกๆคนเนี่ยมีข้อดีในตัวเองอยู่แล้วล่ะซึ่งในข้อดีแต่ละอย่างนั้นอะมันเป็นความ proud สำหรับ ตัวเองได้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่า ทุกคนมี signature เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นคือแบบ be proud to yourself ครับผมจริงๆผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วมันเป็นจุดที่แบบจะทำให้แบบชีวิตเรามันมีความสุขขึ้นด้วยครับผมI'm proud กับ Jamyjamess Taste of Passion